วนดนตรีให้อีกรอบฮะวนดนตรีให้อีกรอบฮะขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทันวนใหม่วนใหม่มาโซโล่ก่อนโซโล่ก่อน กลิ่นหอมของเธอเราอยู่ ชวนใคร เห็นเรามีพลัง วันวันที่ดูเรา วันนี้มาสายอีกแล้วขอโทษด้วย ใจแล้วเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลาช่วงนี้ตื่นสายก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามา อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ก็เธอจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้จะอยู่นั้นจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง จะคงสอน แม่สวัสดีครับแม่จ๋าอุ้ยตังหล่นแล้ว เมื่อกลิ่นหอมของเธอเราอยู่ ชวนไป เห็นแล้วมีพลัง วันวันก็ดูว่าผ่านมาไม่นานจะผ่านไป อีกไม่อึดใจเลยเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลา แต่แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ก็เธอจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใคร ที่ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจว่าไม่ต้องมาทักมาใช่ในงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้จะอยู่นะจะไม่ ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร จะปรับเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ฉันจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายใครและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉันไม่ต้องบอกกันว่าวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร จะปรับเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังฉันจะคงสอน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะ โอเคครับ <laughs> สวัสดีจ้ะ วันนี้ มาสายกี่นาทีไม่รู้ ขอโทษพี่ด้วยนะวันนี้ขึ้นช้าไป 2-3 นาที ตื่นสายตื่นสาย อ่ะพี่ๆจ๋า พี่ๆทีมงานจ๋าเดี๋ยวน้องปุ้ยขอเอารั้วออกได้ไหมด้านหน้าเดี๋ยวจะได้ก้มได้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตก่อนแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เดี๋ยวผมถามทางผู้จัดก่อนนะพี่ๆเจ้าหน้าที่ ได้ไหมครับ อ๋อเขากลัวจะมาโดนลำโพงใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวจับมือพี่ยังไงดีฮะ ไม่งั้นพี่ขยับเวทีออกไปด้านหน้าเลยนะฮะยกเวทีไปด้านหน้า พี่เขาโดนมันเขาไม่ได้นั่นนะเขากลัวโดนสายลำโพงเหยียบ เดี๋ยวส่งน้าเสลงไปจับน้าเสลงไปจับมือแฟนเพลงก่อนได้ไหมฮะ ขอเสียงแฟนเพลงน้าเสหน่อยน้าเสส่งเสียงน้าเสหน่อยโอ้โห เยอะมากเอาเลยไหมเอาไปเลยไหม เอาเลยไหมร้องด้วยไหม จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร วอวอ ถ้าผมเดินไปอันนี้ลำโพงมันจะตีกับไม้มาด้านหลังกอดใครมาแล้วจะหรือว่าใช้ไม้ตัวแดงจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเอาช่วยร้องด้วยช่วยร้องก่อนมา ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอฉันเป็นคนแรกที่เคยกอด ได้อยู่เคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายที่เคยเสียตัวเสียใจ โอ้ ดนตรีเบาๆก่อนเดี๋ยวลงจับมือก่อนนะ นี่อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวร้องต่อเดี๋ยว บรรเลงไปเรื่อยๆก่อนนะ จ๋ามา พี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขออนุญาตนะ พี่ๆคนไหนจะให้ตังค์ให้ทิปควักมาได้เลยนะฮะน้องปุ้ยจะได้ไม่ต้องลงมาหลายรอบนะฮะ จ้าพี่จ้าสวัสดีจ้า พี่พิกยืนยังเอายืนแล้ว จ้า ขอบคุณครับสวัสดีจ้า ได้พี่ได้จ้า ว่าแต่ทำไมวันนี้พี่ๆถึงมาดูผมน้อยจังเลยครับวันนี้ เมื่อคืนมีพี่มาเที่ยวไหมครับเมื่อคืน มีไหมฮะมีไหมฮะ เอาไม่มีเลยเหรอ เอามา3 วันติดเมื่อวานคนเยอะมากมากไหมคนเยอะมากจริงปะทำไมวันนี้ผมมาไม่มีคนนะพี่ ทำไมคนน้อยอ่ะ จริงปะไม่เกี่ยวกับฝนหรือเปล่าที่นี่พี่น้องที่นี่ไม่รักแอลกอฮอล์หรือเปล่าฮะ จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณนะขอบคุณจ้า โอ้ได้ฟังจ้าขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เอาคนโสดมีไหมฮะมีคนโสดไหมเนี่ย ขอให้เป็นโสดตลอดไป จะได้อยู่เป็นเพื่อนกับน้องปุ้ยไปเรื่อยๆครับ สาวโสดมีไหมครับสาวโสดมีไหม จ้า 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 มีพี่น้องจากปากใต้ไหมครับวันนี้มีไหมอ่ะ มีที่ไหนมั้งที่ไหนมั้งเอามารอ4 ชั่วโมงเลยเหรอโอ้ขอบคุณนะครับมีจังหวัดไหนมั้งอะครับ จังหวัดตรังนครศรีธรรมราช ภาคใต้จังหวัดไหนฮะ ฮะ จ้าสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีจ้าแล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านจากภาคอื่นจากจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับทุกๆคนเลยดีใจมากๆที่ได้เจอกันจ้า จ้าจ้า จ้า รักเดียวใจเดียวจ้าพี่จ้า ขอบพระคุณครับ จ้าจ้า ขอบพระคุณมากโอ้ขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ จ้ามา จ้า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  ครับผม ใครจับมือน้องปุ้ยขอให้ร่ำให้รวยนะพี่ <laughs> ได้จ้ะ จ้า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  ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก ครับ จะ เป็นนายกไม่ได้เป็นนักร้องนี่แหละครับผมเป็นนักร้องเหมาะสุดแล้ว ขอบคุณจ้ะ เดี๋ยวมาช่วยกันร้องเพลงต่อนะ ขอเสียงแฟนเพลงแอลกอฮอล์ดังๆอีกทีนะ ไป จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉัน คิดถึงขอบคุณครับ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาช่วยร้องด้วยคิดมา ที่เคยกอด ที่ฉันเคยทำให้ใครคิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บช้ำใจ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณจ้า พี่ๆจ๋า พี่ๆเอาของมาฝากผมพี่ๆเขียนรบกวนพี่ๆเขียนชื่อมาให้ผมด้วยนะ พี่ๆนะรบกวนพี่ๆเขียนชื่อมาในของฝากด้วยนะครับ ขอบพระคุณจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าขอบคุณครับขอบคุณนะครับ